The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง สร้างไม่เสร็จ อาคารสวนสาธารณะในจังหวัดพะเยา งบ เก้าจุดหก ล้าน ผู้รับเหมาทิ้งงาน วัสดุเริ่มชำรุดนะครับ อาคารสวนสาธารณะงบ เก้าจุดหก ล้าน เมื่อวานนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวจังหวัดพะเยาลงพื้นที่ติดตาม ตรวจสอบโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หนองเหลงทราย ปอดของคนแม่ใจ หลังมีเพจดังลงข้อมูลว่าโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หนองเหลงทราย ออกแบบ ก่อสร้างโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งมีงานก่อสร้างหลัก สี่ ส่วน ได้แก่งานก่อสร้างอาคารห้องน้ำสาธารณะ จำนวนหนึ่งหลัง งานเรียงหินพร้อมบันได ทางขึ้นลง หนองเหลงทราย งานพนักกันดิน เข็มตอก พร้อมเรียงแผ่นผนังสำเร็จรูป และงานลานกิจกรรม คอนกรีต เสริมเหล็กภายใน สวนสาธารณะได้กำหนดราคากลาง สิบล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ กำหนดงบประมาณไว้ สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท วิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดยประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ได้ผู้ชนะการเสนอราคาเป็นบริษัท กิจการร่วมค้าแห่งหนึ่ง ราคาที่ตกลงซื้อจ้าง เก้าล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ต่ำกว่างบประมาณรวม สามสิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าราคากลาง รวม หกจุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ กำหนดส่งมอบงานกันยายน ปี หกเจ็ด นะครับ ถึงกำหนดส่งงานห้องน้ำ งานพนักกันดินเข็มตอก พร้อมเรียงแผ่นพนักสำเร็จรูป แต่ไม่เสร็จตามกำหนด ปล่อยงานก่อสร้างทิ้งไว้ โดยเพจดังได้ตั้งคำถามว่า หน่วยงานเจ้าของโครงการได้ประกาศผู้รับเหมา ว่าเป็นผู้ทิ้งงานหรือไม่ ฝากทางโยธาธิการและผังเมืองตรวจสอบด้วย จากการตรวจสอบหลังลงพื้นที่พบว่าอาคารในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หนองเหลงทราย ที่ยัง สร้างไม่เสร็จนะครับ ถูกปล่อยทิ้งร้าง ประตูเหล็กม้วนอาคาร ชำรุดเสียหาย บริเวณศาลาข้างอาคาร เป็นโครงสร้างที่ยังไม่เสร็จ ยังมีนั่งร้านที่ทำด้วยไม้ ตั้งภายในศาลา และมีแผ่นกระเบื้องวางเรียงอยู่ รอบพื้นที่พบกองดินและหญ้าขึ้นเต็ม ถนนมีการทรุดตัวลงแล้วนะครับ ด้านนายธีรวัฒน์เกียงคำ ผอ.สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองพะเยา กล่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง เป็นเพียงผู้จัดทำรูปแบบ ส่วนการบริหารจัดการการของงบประมาณ และการยกเลิกสัญญา จะเป็นของท่องเที่ยวและกีฬาทั้งหมด ทางโยธาธิการและผังเมืองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในงบประมาณดังกล่าวเลย ขณะที่นายภานุพันธ์ เอี่ยมอุบลวรรณ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา กล่าวว่า โครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองเหลงทราย เป็นงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นงบประมาณของจังหวัดที่อำเภอแม่ใจ มีความประสงค์ที่จะจัดสร้าง หลังจากนั้นได้มาดำเนินการในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมด สอง โครงการ รวม สี่ สัญญา ซึ่ง สาม สัญญาได้เสร็จเรียบร้อย แต่โครงการที่มีปัญหาคือโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองเหลงทราย อำเภอแม่ใจ เป็นสัญญาสุดท้ายที่ไม่เรียบร้อย เกิดจากผู้รับจ้างทิ้งงานในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพนุพันธ์กล่าวต่อว่า ตอนนี้ทางท่องเที่ยวและกีฬาไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ดำเนินการแจ้งผู้รับเหมาทิ้งงาน ตามระเบียบ โดยทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดพะเยา ได้ส่งมอบพื้นที่คืนให้กับเทศบาลแม่ใจ เพื่อให้ไปขอใช้พื้นที่กับกรมธนารักษ์ และในส่วนของโครงการหนองเหลงทราย ได้มีพิธีเปิดใช้งานพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอำเภอแม่ใจเป็นผู้เปิดงานครับ